สวัสดีนะครับ เช้าวัน ศุกร์ที่ 4 กรกฎาคม 2568 เป็นวันเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรนะครับมื้อนี้นะครับ ท่านี่ก็คือคักอยู่นะครับ โอ้ย งัวขาวงัวขาว นะครับวันนี้มาได้หลายฝูงอยู่นะครับ คุณนะ ครับหลายอยู่นะครับมื้อนี้นะครับ งัวแม่แยกลูก ค่าจะบาทนะครับแม่
12,500
12,500นะครับสูง130นะครับ12,500นะครับ 12,500นะครับสูง130บวกนะครับ130บวกครับ เอา ครับ นั่นนี่จะบาทครับ แม่ลูกครับโคมนี่จะบาทครับ24นะครับ2 24นะครับ24นะครับ นะครับ24 24นะครับ สูง130บวกนะครับ130บวกนะครับ นี่ นะครับ มันหายนะท่านนะมันหาย นะครับ24 24ครับเอาแม่ลูก 13,700นะครับ13,000นะครับ13,700นะครับ ครับ อันแม่นี่เจ้าบาทครับเนี่ย
แม่นี่12,500
12,500มัน12,500นะครับ
แม่นี่19,000
19,000นะครับ
แม่นี่14,000
เอาแม่นี่14,500
ตัวละ13,500
อันนี้13,500สูง125บวกนะครับเนี่ยนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ 098 561 3465นะครับอันนั้นถ่ายมาแล้วนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามมันเด้อเอามือนี้ ง่วน นะ พ่วงนี่พ่วงใหญ่นะครับ ครับเป็นพ่วงนะครับ นะครับ ตัวละหมื่นตัวละหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นต้นๆนะครับ หมื่นต้นๆนะครับ เป็นแม่แยกลูกนะครับแม่แยกลูกกับออกเป็นร้อยนะครับตีเป็นร้อยเนื้อก็มีนะครับแม่แยกลูกนะครับ <laughs> นะครับ เมื่อนี้ เอาร้อยเนื้อร้อยใหญ่เป็นยังไงนะครับ ร้อยเนื้อร้อยใหญ่เป็นเวียดนามกำลังต่ออยู่ โอ้นะครับร้อยเนื้อร้อยใหญ่เป็นคาเป็นยังไงตรงนี้ครับ ร้อยใหญ่นี่เปิดไว้หลายเป็นไหนนะครับเนี่ย
เปิดไว้25,000
25พี่น้องดูนะ ครับ
อ่อนคือเก่า
อ่อนคือเก่า <laughs> มือนี้นะครับร้อยเนื้อร้อยใหญ่นะครับคุณนะ150บวก25 25พี่น้องนะครับเปิดไว้นะครับเวียดนามกำลังต่ออยู่นะครับ
ไปถามไปอะไรนะ
โอ้โห ครับ นะคุณนะ โอ้ย ครับอ้วนไงครับ กำลัง เวียดนามให้6,000 6 10 16
มาสองเที่ยวแล้วมาสองรอบแล้วผมให้7,000ผมขายบ่ได้ผมเดียวแค่ 400ซ้ำนั่นล่ะ
ครับ
ผมก็ซื้อ7,000 400นั่นล่ะค่าเฮ็ดไปค่าน้ำมัน
ครับรอยใหญ่กับอ่อนคือเก่ามื้อนี้นะครับเนี่ยเอา สนใจรอยเหนื่อยติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
087
087
248
248
0633
0633นะครับคุณนะครับ โอ้ยซาวก็20,000กว่าบาทนะครับร้อยมื้อนี้นะครับ 24,000 25,000นะครับรุ่นนี้นะครับนะครับ เลยหูนะครับนะ150บวกนะครับ เอาฝนลงเม็ดอีกแล้วนะครับ ฝนตกปล่อยๆนะครับบ่ได้เอาโฮมมาพร้อมมื้อนี้นะครับ ฝนตกปล่อยๆอีกแล้วนะครับ ครับเมื่อวานก็เจอฝนอยู่นะครับเดี๋ยว อันนี้ต้องไปเอาห่มมาจังหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปเอาห่มก่อนนะครับ อยู่ดีๆก็ตกนะครับ นะครับ
ว่าโค้ง ว่าสิว่าขุนได้
นะครับ อันนี้ให้กัน22นะครับ เป็นต่อกันอยู่หมื่นพันกัน ใหญ่นะครับ โอ้นะครับเล่งกัน แอดมินเล่งกันนะครับ เอาครับ เวียดนามสื่อง่วนสื่อชาโลเล่บัน ได้กันหรือเปล่า โอ้แดงดีนะครับ แม่ลูก ไปขายอะไรมันไหนครับชาโลเล่23แยกแม่ป่ะครับ23ครับโอ้ย เล่ใหญ่ๆนะครับ23ป๋าวะนะครับ คุณนะ เนื้อไหม ท้าย140นะครับ 23 23ยาว 2 เมตร 50 2 เมตร 50เกือบ3 เมตรนะ ยาวนะครับจากปาก นะครับ หัวจรดหาง2 เมตร 50โอ้นะครับ23มัน เหลือแต่ลูก โอ้ สาวขายแล้วตัวนี้ ได้ขายอะไรไปไหนครับปาน 16,000นะครับ นะครับ ได้ขายสดดีอยู่ด้วยนะครับ นะครับ สองสาว สาวหน่อยค่าจักบาทนะครับแบบนี้
มาเด้อค่ะเพิ่นฝากไว้
โอ้เพิ่นฝากไว้มัน งัวป่าเพิ่นจับครับ <laughs> โอ้ย คือดีดดีเด่นนะ โอ้ยงัวโอ้นะครับงัวเท่าบวชก็มีอยู่เด้ ป่าเพิ่นว่าอะไร สาวเก่า ได้ขายดีอยู่เด้นะครับ
มันพอซื้อเหลือจะได้ก็บ่หลุดล่ะ เจ้าก็เคยไปขายอยู่มั่วเนาะ เขาให้ถอยสามมื้อเช้าก็ถอยว่าสิขายแค่ตัวนี้ อันนี้ตัวนี้มันของโตนี่โอ้ยโอ้ยเจ๊กันเตือกเอ้ยซื้อหาพันกับบ่ได้ร่างเด้อ ฮะ เอาจังหวะมันก็ซื้ออยู่ผมมันว่าจนถึงหนอกคนที่ อยากขาย มันเป็นงัวอ่อนงัวแก่งัว พ่อแม่สิ ได้200ให้หลายยังได้ก็ได้ ซื้อมา2,000
ซื้อมา2,000
ค่าหนูมุกน้ำมันค่าใบค่าหยัง เนาะสิว่าไง้
โอ
มันแม่ความยายว่าล่ะ
สิเอา500ก็บ่ได้
มาได้มาได้มา
มันบ่ซื้อ มันขาดครับ
โอ้ยไปบ่ได้เนาะ2,000กับ
อืม
เอ้ยเอา4,000ละ
อืม ครับ
เออตัว
14,000 14,000ครับ 12,500นะครับ บักปูเนียนๆนะครับ บักปูเนียนๆ12,500โอ้
ใจเลย
มันเอาไปซื้อใส่ที่ไหนก็มันขายได้
สเปค เนื้อแล้วจี ตอนนี้ยังไงวะ โอ้ยไปขุดกันเลยเว้ยไปขายเรียบร้อย200ยังใช่เลย
อืม
ไปขุด
อืม
เท่าไหร่เท่าไหร่เนาะ ไปว่าได้จะละ3,000กว่า
ขายมันโลดแต่หน้า แต่หน้าก็ยังขายแล้วล่ะ
เนี่ยคุณแม่น่าขายเลย
ว่าหยังแต่งัวมันขายขึ้นเมื่อไหร่ก็ขายลง
วางกระปอมครับ
มันขายขึ้นเมื่อไหร่ก็ขายลงเลย
ขายขึ้นมาได้ขายลง
ขายรถมาขายแตะลูกกับผัว ก็เอาไว้ใส่นั่ง
อันนี้ครับ
เอาไป จานก่อนขายเงินสี่ซ้ำ